ประวัติพัคจินยอง หรือที่เราเรียกกันว่าจินยอง นักร้องนักแสดงชาวเกาหลีใต้ จินยองเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จินยองมีเลือดกรุ๊ปโอ และมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร จบการศึกษาจากฮยองกิไฮสคูล จินยองเป็นหนึ่งในสมาชิกวง ก็อต เซเว่น ภายใต้การดูแลของสังกัด เจ วาย พี Entertainment และได้หมดสัญญาไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันจินยองได้เซ็นสัญญาเข้าค่ายดัง บี เอช Entertainment ตอนที่เจยองเดบิวต์เข้ามาสู่วงการบันเทิง เขาใช้ชื่อ เจ อาร์ เพราะว่าเขามีชื่อเหมือนกับประธานบริษัท เจ วาย พี แต่แฟนๆ และสื่อก็มักจะสับสนในการออกเสียง เขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้ชื่อจูเนียร์ และกลับมาใช้ชื่อจริงของเขาเองก็คือพัคจินยองในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสิบหก จินยองเดบิวต์ในฐานะนักแสดงในปี สองพันสิบสอง ด้วยบทนักแสดงสมทบจากซีรีส์เรื่อง Dream High ทู หลังจากนั้นในปี สองพันสิบสาม ก็มีผลงานแสดงในเรื่อง When a Man Fall in Love ปี สองพันสิบห้า มีผลงานซีรีส์เรื่อง Beloved Eundong และซีรีส์เรื่อง Dream Knight ปี สองพันสิบหก มีผลงานซีรีส์เรื่อง Legend of the Blue Sea เงือกสาวตัวร้ายกับนายต้มตุ๋น และในปี สองพันสิบเก้า เขาก็รับบทพระเอกในเรื่อง He is Psychometric จากนั้นปี สองพันยี่สิบ ก็รับบทเป็นพระเอกตอนวัยรุ่นในเรื่อง When My Love Bloom ต่อมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับบทผู้พิพากษาในซีรีส์เรื่อง The Devil Judge เรื่องนี้มีจีซองเป็นนักแสดงนำด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่สนุกและก็น่าติดตามมากๆเลย มีฉายใน Netflix ด้วยค่ะ นอกจากผลงานละครโทรทัศน์แล้ว จินยองยังเคยแสดงภาพยนตร์ด้วย โดยในปี สองพันสิบเจ็ด จินยองมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง A Stray Ghost จินยองมีซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำและกำลังจะออกฉายตามมาอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะ รอติดตามชมค่ะ ถือได้ว่าพัคจินยองเป็นนักแสดงหนุ่มที่มีอนาคตไกลเลยทีเดียว ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจติดตามผลงานของพัคจินยองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ